มีของมาส่ง ไปดูไหมคะ
ลูกค้า
ไปค่ะ
ไม่ไป
เอาไปไปด้วยกัน
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวให้คุณยาย
ฉีดเลย มันคือเฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็
เจ็ด จริงอ่ะ มันคืออะไรนะ
มีฟู
มันคือโฟมไม่ได้เห็นเหรอ เห็นเหรอคะ เปิดดูสิ ซ้ำวิอะไรอ่ะ โฟมรูปอะไร
ลูกเป็น
เป็นรูปอะไรจ๊ะ
มา
ขี้เมา อุ้ย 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 อุ้ยมีกี่อันเนี่ยดูสิ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
แต่อันนี้
เอาไหนจ๊ะ อ๋อสีบู ใช่ไหมคะ มีโฟมสองอันค่ะป้าเบนส่งมาให้ขอบคุณค่ะป้าเบน
อันนี้
แกะสองอันเลยเหรอ
ในของอัน
แกะสองอันเลยเหรอคะ
ไม่ส่งให้เยอะแยะเอง
โอ้ป้าเบนส่งให้เยอะแยะเลย
เอาไปแย่นะ
ไปว่ายน้ำ
เอานี้ไป
โอเค ชอบไหมคะ ชอบมา
จะไป
ฮะ
จะไป
จะไปแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอคะ
จะไปแล้ว
จะไปแล้วจะไปน้ำสระแล้ว
เล่นน้ำเนี่ย เล่นน้ำ
ค่ะ ว้าว